สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้วกองทัพของลองกินุสกับอากาเป้ได้เผชิญหน้ากัน อากาเป้มองไปที่กองทัพของลองกินุสที่เคลื่อนทัพมา แล้วก็คิดว่าเขาควรพูดอะไรสักหน่อย เขาพูด ราชา ข้าไม่ได้อยากเป็น แต่คนเลือกข้าให้เป็นราชา เมื่อคำพูดของอากาเป้จบลง ภูเขาไฟระเบิดออกมา ไฟจากภูเขาไฟตกใส่กองทัพของลองกินุส ทุกคนที่เห็นคิดเป็นเรื่องเดียวกันคือ พระเจ้าเข้าข้างอากาเป้ พระเจ้าช่วยอากาเป้ ขวัญกำลังใจเพิ่มขึ้น สงครามนี้คงเป็นอากาเป้ชนะ แต่ไฟภูเขาไฟได้ตกใส่ลองกินุส ท่ามกลางกองไฟที่ร้อนระอุ ลองกินุสเดินผ่านได้อย่างง่ายดาย กองทัพของอากาเป้ตกใจ บ้าไปแล้ว มันไม่ใช่คนแล้ว แต่อากาเป้ก็ไม่ได้ตกใจอะไร ได้ขี่ม้าไปสู้กับลองกินุส ทุกคนตามอากาเป้ไป ดาเนียลเป็นคนพูด การต่อสู้เริ่มขึ้น เสียงของอาวุธที่ปะทะกัน การต่อสู้บนหลังม้า อากาเป้กำลังเสียเปรียบทั้งที่ตัวเองอยู่บนหลังม้าแต่สู้ลองกินุสไม่ได้ จึงตัดสินใจลงจากหลังม้า ลองกินุสยิ้มให้การต่อสู้ของอากาเป้ดีขึ้น จากเสียเปรียบตอนนี้ได้เปรียบ และใช้โอกาสฟันไปที่คอของลองกินุส แต่ร่างกายของลองกินุสยังสู้ต่อแล้วหัวของลองกินุสก็กลับมา พร้อมยิ้มให้อากาเป้ และอากาเป้คิดในใจชายตรงหน้าคือคนที่เห็นในฝัน และคิดว่าหน้าที่ของเราเรารู้แล้ว และการต่อสู้ก็ดุเดือดมากขึ้นไปอีก ดาเนียลกำลังสั่งกองทัพอย่างขมักเขม้น วงเล็บอย่างตั้งใจ อยู่ๆก็มีศอกจากชายปริศนาที่ไหนก็ไม่รู้ตีเข้าให้ ทำให้ดาเนียลตกจากหลังม้าสามเมตร ตกไปไกลสามเมตร ดาเนียลที่โดนตีศอกใส่มองไปที่คนทำแล้วก็ตกใจ ชายรูปร่างอย่างกับนักมวยปล้ำ เขาคือแมกนัส แล้วแมกนัสก็ใช้ก็ได้ใช้เวทมนต์ ดาเนียลที่เห็นก็คิดว่ารูปร่างแบบนั้นแต่เป็นนักเวท ทำให้ดาเนียลคิดแล้วมันอวดรู้มันยังมีการใช้เวทอย่างอื่นอีก ทำให้ดาเนียลเข้าต่อสู้กับแมกนัส การต่อสู้กันของนักเวท เวทที่ใช้สู้กันอย่างดุเดือด ทหารคนหนึ่งของฝั่งอากาเป้ ถูกฟันแขนขาด อ้า แขนฉัน เพื่อนที่อยู่ใกล้บอกเก็บแขนตัวเองแล้วไปหาท่านโฮป ไปแล้วชายที่แขนขาดได้เก็บแขนตัวเองวิ่งไปหาโฮป แล้วโฮปก็ต่อแขนให้ แล้วชายคนนั้นก็ไปสู้ต่อในสนามรบ โฮปได้ต่อสู้มีทหารกลุ่มหนึ่งคอยเกาะกลุ่มตามโฮปไป ต่อให้บาดเจ็บแค่ไหนขอแค่ยังไม่ตาย พลังของโฮปก็จะรักษาได้ โฮปได้หันไปเห็นขี้เถ้าที่ลอยฟุ้งในอากาศ ชายที่เดินอยู่ตรงนั้นคือซา สายตาของทั้งสองได้มองกัน ซาชายคนนั้นคอยรักษาอันตรายต้องจัดการ แล้วซาก็วิ่งมาทางโฮป ทหารพยายามที่จะหยุดซาแต่พวกเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าไป โฮปตกใจชายคนนี้น่ากลัว จึงพยายามที่จะสู้กับซา แต่ซามีทักษะมากกว่า ซาพยายามที่จะแตะโฮป และเมื่อแตะซาคิดในใจเสร็จฉันละ มีพลังงานบางอย่างทำให้ทั้งสองผลักออกจากกัน แล้วทั้งสองก็ตกใจมันเกิดอะไรขึ้น แล้วทั้งสองก็ต่อสู้กันตัดมาที่ดินแดน GEmperor ที่พระราชวัง สองสตรีกำลังดื่มชาอย่างสงบ แล้วเฟรินพูดขึ้น คือที่นี่ดูไม่มีใครเลย ประตูเปิดออกนางโซเลียได้ยกขนมมา คาเวียได้ตอบเฟริน ที่แห่งนี้มีแค่โซเลียที่เป็นคนดูแลที่นี่ นางเก่งนะ คนเดียวก็ดูแลทั้งราชวังได้ เฟรินทึ่งในความสามารถ แล้วทั้งสามก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันโดย โซเลียเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่คอยให้คำแนะนำ เฟรินได้ถามคาเวีย ท่านไม่กลัวหรือที่จะเสียคนรัก ข้ากลัวมากเลย ที่จะเสียสโนว์ไป เพราะข้าจะไม่เหลือใครแล้ว คาเวีย เจ้าไม่ต้องกลัว เพราะข้าก็กลัวเหมือนกัน